สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกมไททันกระโดดกำแพงครับ ไททันตัวนี้ จะทำการกระโดดกำแพงเรื่อยๆ เพื่อเก็บคะแนนครับ และเมื่อทำการชนกับกำแพง ก็จะทำการเริ่มเกมใหม่ครับ เราจะมาดูส่วนตัวของโค้ดกันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม คลาสนะครับ คลาสแรกจะเป็นคลาสที่จะเป็นตัวเซตค่าหน้าจอดึงภาพต่างๆมา และดึงคลาส Barrier กับ Player มาใช้นะครับ และทำการเก็บสกอร์ของตัวคะแนนนะครับ คลาสที่สอง เป็นคลาส Barrier นะครับ จะเป็นตัวสร้างกำแพง เซตขนาดของกำแพง และความเร็วในการสร้างของกำแพงครับ คลาสที่สามนะครับ จะเป็นคลาส Player ครับ เป็นคลาสตัวละครเซตค่ากระโดดความสูง และการลงพื้น และอัตราความเร็วของตัวละครนะครับ ขอบคุณครับ